สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญพามาชมฝักของผักขี้เหล็กค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ฝักอ่อนมันนะคะ จับดูนิ่มมากเลยค่ะ สลวย บางคนเอาไปต้มแล้วจิ้มน้ำพริกกินนะคะ เขาว่ามาอย่างนั้น ยายเพ็ญสั่นดู มันร่วงค่ะเพื่อนๆ มันอ่อนๆ เอ๊ะ ทำไมมันร่วง ดูพวงมันสิคะ น่าเอาไปต้มนะ เหมือนถั่วแระเลยค่ะ โห ดกมากเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ จับนิ่มมือด้วยค่ะ มันอ่อนค่ะ ดูพวงมันสิคะ ดกมากเลยค่ะ งาม ดูชัดๆเลยค่ะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ เอาไปจิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ เอาไปต้มก่อนค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ลองจับดูค่ะ เห็นมันร่วงๆเมื่อกี้ ดูว่ามันจะร่วงหรือเปล่า เอ๊ะ มันร่วงเป็นบางฝักเนาะ ดกงาม ต้นใหญ่ค่ะ 3ต้นเรียงกันค่ะเพื่อนๆ เมื่อหน้าร้อนตอนที่ยอดมันออกอ่อนๆ ยายเพ็ญก็มาเด็ดเอาไปจิ้มน้ำพริกกินนะคะ แต่ต้องต้มก่อนค่ะ อร่อยค่ะ ดูฝักมันสิคะ ยายเพ็ญสะออนสะออน มันพวงใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ มันงาม อยากจะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกจังเลย เห็นเขาบอกมา แต่ยายเพ็ญยังไม่เคยกินเลยค่ะ กินแต่ใบมันค่ะ เขาบอกว่าอร่อยเหมือนกัน อยากจะลอง เดี๋ยวลองวันไหน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะได้ดูว่ามันอร่อยไหม ดูสิคะ ยังกับน้ำผึ้ง ไม่ใช่น้ำผึ้ง รังผึ้งเลยค่ะ มันเป็นพุ่มเป็นพวง เหมือนรังผึ้งเลยค่ะเพื่อนๆ ที่มันใหญ่ๆนะคะ โห ดกมาก แล้วบรรยากาศก็ดี ยายเพ็ญเดินผ่านมาบ่อยๆค่ะ แต่ไม่ได้มาหลายวัน อยู่ๆเห็นมันเป็นลูกเป็นพวง งามมากเลยค่ะ อดถ่ายมาให้ดูไม่ได้ดูสิคะ มันงามนะ มันแปลกเนาะ ธรรมชาติมันงาม สวยงามแล้วยังอร่อยด้วย น่าเอาไปต้ม ลองเด็ดดูดีไหมเนี่ย เดี๋ยวจะหาที่มันดกๆดีกว่าเนาะ ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โห พวงนี้หน้าหักจังเลยนี่ หน้าหักเอาไปสักพวงหนึ่ง ไหนลองดู <laughs> มันเหนียวค่ะเพื่อนๆ หักไม่ได้ค่ะ อุ้ย โอ้ เอา เด็ดเอานี้ดีกว่า เด็ดดูค่ะ เด็ดเข้ามาดูใกล้ๆ ชมใกล้ๆเลยค่ะเพื่อนๆ กะว่าจะหักลงมันหักไม่ได้ค่ะ เพราะกลิ่งมันเหนียวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ เหมือนกระโปรงเลยค่ะ กระโปรงใบตอง <laughs> ตอนเป็นเด็กเอาใบตองมาทำอย่างนี้แหละค่ะ เป็นกระโปรง แล้วก็ไปสวมใส่เล่นเหมือนเงาะป่า น่ากินนะคะ เหมือนถั่วแระเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ จะเก็บไปดีไหมเนี่ย ยังไม่กล้าลองค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นเขากินตรงๆ เคยเห็นแต่เขาบอกค่ะ ใครให้กินตรงๆ ทำให้ดูนะคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็จะกินด้วย เพราะว่าถ้าเป็นครั้งแรกยายเพ็ญก็ยังไม่กล้ากินค่ะ คิดว่าคงไม่เมานะ เพราะว่าใบยังกินได้เลย ใบน่ะยายเพ็ญชอบค่ะ เอาไปแกงขี้เหล็กก็ได้ แกงขี้เหล็กอร่อยเหมือนขี้เหล็กเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาเอาไปจิ้มน้ำพริก มันก็เปลี่ยนชื่อกลายเป็นผักสะเดาค่ะ พอเอาไปแกงทำเป็นแกงขี้เหล็ก มันก็กลายเป็นผักขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ มันแปลกดีเนาะ คนไทยตั้งชื่อตามที่ตัวเองกิน มาดูใกล้ๆกันเลยเพื่อนๆ ดูนี่ค่ะ นิ่มค่ะ ยายเพ็ญชอบจับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่จับดูอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ มันบาง แล้วมันกรอบนะคะ มันไม่เหนียว ดึงออกง่าย จะกินดีไหมเนาะ คิดว่าอย่างนะ เดี๋ยวขอสำรวจดูอีกสักหน่อยค่ะ มันน่ากินอยู่นะ คนไทยน่ะ มีอะไรก็แบ่งปัน อยู่ก็อยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดไปก็ไปเป็นหมู่ <laughs> ลองม้วนดูค่ะเพื่อนๆ ม้วนดูต้มจิ้มน้ำพริกอย่างนี้นะคะ เข้าท่านะ สวยงาม ทึ่งค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ชอบจับ เดี๋ยวโอกาสหน้า ปีหน้าดีกว่าเนาะ ปีหน้าดีกว่า งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ สันดูเป็นกระโปรง ต้องแนงต้องแนง <laughs> ผักป่าค่ะ ผักป่า ยายเพ็ญกินผักเยอะ ดูนิ่มดูอ่อนดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองปีหน้าดีกว่าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่มีกลิ่นเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่หอมไม่เหม็น แบบเฉยๆเลยค่ะเพื่อนๆ งาม โอ้ งามค่ะ ยังไงก็เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้า โชคดีทุกคนค่ะเพื่อนๆ โชคดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ